ไปดูการหารือกันนะคะระหว่างประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐแล้วก็ผู้นำตุรกีนะคะหลังจากที่เขาคว้าชัยในการเลือกตั้งได้นะคะโดยการที่โจไบเดนโทรไปเนี่ยก็เป็นการโทรไปแสดงความยินดีกับผลการเลือกตั้งนอกเหนือไปจากนั้นก็คุยเรื่องของการที่จะขายเครื่องบิน F-16 ให้แล้วก็อยากที่จะให้ตุรกีนั้นสนับสนุนสวีเดนนะคะเข้าเป็นสมาชิกนาโต้ค่ะ ประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐเปิดเผยนะคะว่าได้หารือกับนายเรเจป เทยิป แอร์โดอันผู้นำตุรกีที่เพิ่งจะชนะการเลือกตั้งประธานาธิบดีอีกสมัยค่ะโดยหยิบยกถึงความเป็นไปได้ที่สหรัฐอเมริกาจะขายเครื่องบินขับไล่ F-16 ให้กับตุรกีและยังต้องการให้ตุรกีนั้นหันมาสนับสนุนสวีเดนเข้าเป็นสมาชิกองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือว่านาโตหลังจากที่เขานั้นโทรศัพท์แสดงความยินดีที่แอร์โดอันชนะการเลือกตั้งอีกครั้งนะคะ ขณะที่แอร์โดอันและกลุ่มผู้สนับสนุนต่างฉลองชัยชนะในการเลือกตั้งครั้งนี้ที่ทำให้เขาเป็นประธานาธิบดีตุรกีสู่ทศวรรษที่ 3 ส่วนทางด้านคู่แข่งค่ะเคมาล คิลิกดารอกลูกล่าวนะคะว่าเป็นการเลือกตั้งที่ไม่ยุติธรรมที่สุดในรอบหลายปีแต่ก็ไม่โต้แย้งเรื่องผลลัพธ์ที่ออกมาค่ะซึ่งผลการเลือกตั้งครั้งนี้จะทำให้แอร์โดอันมีอำนาจแข็งแกร่งมากขึ้นนะคะ อย่างไรก็ตามการเลือกตั้งครั้งดังกล่าวถูกมองว่าเป็นการท้าทายทางการเมืองครั้งใหญ่ที่สุดของแอร์โดอันเพราะว่าฝ่ายค้านมั่นใจว่าจะล้มเขาได้ให้พ้นตำแหน่งประธานาธิบดีและปรับเปลี่ยนนโยบายทั้งหมดหลังจากที่ก่อนหน้าการเลือกตั้งโพลหลายสำนักชี้นะคะว่าวิกฤตค่าครองชีพจะทำให้แอร์โดอันพ่ายแพ้การเลือกตั้งค่ะแต่สุดท้ายแล้วเขาก็สามารถเอาชนะไปได้ด้วยคะแนนเสียงร้อยละ 52.2 ต่อร้อยละ 47.8 ส่วนหนังสือพิมพ์ที่ฝักใฝ่รัฐบาลตุรกีล่าสุดก็ได้ประกาศชัยชนะของประธานาธิบดีแอร์โดอันแล้วค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN News ข่าวเย็นนะครับ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะครับ คุณจะได้ไม่พลาดรายการสด และคลิปวิดีโออื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมายเลยครับ